กำลังงงกับค่าเงิน และช่วงนี้ช่วงของการปลายปลายปีด้วยนะฮะนักธุรกิจหรือใครหลายคนก็ก็บอกว่าเอ๊ะฉันจะเอายังไงกับในฝั่งของค่าเงินดีนะครับให้ให้ดรช่วยอธิบายหน่อยครับว่าจริงๆแล้วค่าเงินบาทของไทยเนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้นมาช่วงที่ผ่านมาอ่อนค่ามากแล้วก็เพิ่งกลับมาแข็งค่าท่ามกลางดอลลาร์ก็กลับมาแข็งค่าอีกแล้วครับ
ครับ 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 อ่าใช่ครับผมคือจริงๆเนี่ยภาพหลักเนี่ยมันควรจะเป็นดอลลาร์ที่แข็งค่าใช่ไหมครับผมเพราะว่าในเรื่องของการที่เขาทำ คิว อี tapering นะครับผมก็แน่นอนว่าเป็นนโยบายที่การเงินที่ตึงตัวขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการที่ fund flow หรือว่าตัวดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยที่มันมันมัน เพิ่มสูงขึ้นผลตอบแทนเพิ่มสูงขึ้นคนเอาเงินลงกลับไปลงทุนในอเมริกาหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมแต่ว่าภาพมันมันสวนกันตรงนี้ที่ว่าในเรื่องของอเมริกาในความเสี่ยงของเขาก็คือในเรื่องของเงินเฟ้อที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมฮะสิ่งที่คุณแสบพูดมาเมื่อกี้นี้ลิงก์กันหมดเลยนะครับผมตัวเงินเฟ้อก็ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคนก็มองว่าเฮ้ยต่อไปมันอาจจะไปกดดันในเรื่องของเฟดอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยแรงๆแล้วทำให้เศรษฐกิจแย่ต่อไปในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยประเด็นหลักๆก็คือในเรื่องของความเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อ
นิ่ง มันเหมือนสายน้ำนิ่ง
เหมือนภาพเศรษฐกิจ
ครับ
ใช่ใช่ใช่คือเศรษฐกิจเหมือนจะดูดีขึ้นเพราะว่าเราเริ่มมีการเปิดประเทศนะครับผมมีการฉีดวัคซีนก็เข็มหนึ่งก็เข็มสองก็เกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมก็ภาพหลักๆเนี่ยก็ทำให้พอเปิดประเทศนักท่องเที่ยวเข้ามา อาทิตย์กว่าๆเนี่ยประมาณ สองหมื่น เนี่ยก็ทำให้ในเรื่องของ ภาพอาจจะดูดีขึ้นนะฮะเงินทุนก็ไหลเข้าค่าเงินก็เลยแข็งค่าถ้าดูจากกราฟในตัวแรกเนี่ยนะฮะที่โชว์เนี่ยก็คือตัวสีเหลืองที่เป็นบาทเนี่ยนะครับผมเคยอ่อนไปประมาณ สิบสองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็อ่อนเหนือประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าเพราะว่าขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนนี้เลยนะครับผมสีเหลืองก็ขึ้นขึ้นแรงแซงญี่ปุ่นมาแล้วด้วยนะครับผมภาพภาพหลักๆก็เป็นอย่างนั้นนะอยู่ที่สามสิบสองกว่านะครับผมก็เราเคยอ่อนมามากพอภาพอย่างนี้มันก็เลยทำให้ดูดีขึ้นเห็นเงินไหลเข้าจากฝั่งบอนด์มากขึ้นนะฮะวันที่สิบเนี่ยเข้ามาถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วก็ week to date เนี่ยประมาณ สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน นะฮะช่วงที่เข้าแรงๆเนี่ยผมไม่เคยเลยตามมาทุกอาทิตย์เนี่ยก็จะเห็นว่า week week นึงเนี่ยเข้าแรงยังไงก็ประมาณอาทิตย์ละ สี่พัน นี่เข้ามา สี่หมื่น กว่านะครับผมเป็นเป็นหน่วยเป็นบาทนะครับผมก็คือค่อนข้างแรง ฉะนั้นถึงแม้ว่าหุ้นเนี่ยยังจะมีคนจะมีเข้าออกบ้างประปรายนะครับผมแต่ว่าโดยภาพรวมมันก็เลยทำให้เงินเข้าฝั่ง capital flow เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมฝั่งบอนด์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมอันนี้เป็นภาพนั้นในขณะที่จริงๆเนี่ยปัจจัยถ้าถามนักเศรษฐศาสตร์โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะกังวลในเรื่องของบาทอ่อนมากกว่าใช่ไหมฮะในเรื่องของ current account ที่ยังขาดดุลต่อเนื่องนะครับผมอย่างอย่างเนี้ยอันนี้ก็ขาดดุลล่าสุดเนี่ยประมาณ ถึงถึงเดือนประมาณเดือน สิงหากันยาอะไรต่างๆเนี่ยก็ประมาณหมื่นกว่าล้านนะครับผมประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าของ จี ดี พี เนี่ยนะครับผมก็ เดือนเดือนนึงขาดดุลประมาณพันกว่าล้านนะครับผมก็คือช่วงหลังๆมันขาดดุลบัญชีเดินสะพัดก็เพราะว่าต่อให้ฝั่งเซอร์ฝั่ง การผลิตนะครับผมฝั่งเรื่องของการส่งออกเนี่ยได้ดี trade balance ดีแต่ว่าเรื่องของฝั่ง service เนี่ยแย่จากนั้นนักท่องเที่ยวที่ยังไม่เข้ามากเนี่ยมันก็ขาดดุลบัญชีเดินสะพัดจริงๆนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยจะกังวลว่าพอนั้นขาดดุลอย่างนี้ยังไงบาทก็อ่อนจะไหลอ่อนไปต่อเนื่องแต่เพราะที่เข้ามามากอย่างที่คุยกับคุณแสบนะครับผมก็คือว่า ภาพของ อี เอ็ม Asia โดยเฉพาะภาพของไทยเนี่ยในช่วงสั้นแล้วกันมันดูดีขึ้นท่ามกลางในเรื่องของภาพใหญ่นะครับผมว่าอเมริกาเขาเริ่มตึงตัวขึ้นเศรษฐกิจอาจจะเริ่มชะลอลงทั้งที่จริงๆเขาก็ดูยังสตรองอยู่มากอยู่นะครับผม รวมถึงยุโรปด้วยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยเกิด ฟันฟลอไหลเข้ามาในเรื่องของ ค่าเงินในในในช่วงนี้นะครับผมในในเรื่องของตลาดพันธบัตรในช่วงนี้
เหมือนเหมือนเหมือนมาเก็งกำไรใช่ไหมด็อกเตอร์เหมือนมาเหมือนอาจจะบอกเก็งกำไรก็ไม่ได้แต่ว่าเป็นการคาดเดาว่าเดี๋ยวดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยกระดิกหัวแล้วเนี่ยเริ่มกลับมานะฮะ
ผม จะว่าก็ใช่ ครับ ครับ ครับ
หน้าที่จะท้ายที่สุดจะสามารถกลับมาเป็นบวกได้เอาว่ากันอย่างนั้นถูกไหมฮะ
อ่าใช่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 แล้วปีหน้าอย่างหลายฝ่ายก็มองนะครับอย่างเราก็มองปีหน้าอย่างน้อยนักท่องเที่ยวก็น่าจะเข้ามาสักประมาณ เจ็ดแปด ล้านคนนะครับผมปีนี้ประมาณ สองสาม แสนเป็น เจ็ดแปด ล้านเนี่ยยังไงมันมันก็จะเป็นบวกด้านนี้บ้างแล้วก็เรื่องของการส่งออกถึงแม้อาจจะไม่ได้โตมากในปีที่แล้วในปีหน้าแต่ว่าก็ยังค่อนข้างดีอยู่ก็อาจจะเป็นส่วนช่วยได้บ้างนะครับผมก็ก็ก็เป็นภาพสองสองสามภาพเนี่ยที่ทำให้คนมองดีขึ้นคือภาพหลักๆเลยมันคือว่าอเมริกาเนี่ยเขาฟื้นแล้วและเขากำลังชะลอลงนะครับผมซึ่งมันก็ลิงก์กับคำถามที่คุณแสบอาจจะถามต่อไปก็คือเรื่องภาพเศรษฐกิจโดยรวมในระยะต่อไปใช่ไหมฮะว่า
อืม
คือ ดี เอ็ม หรือประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขาเริ่มชะลอลง
ครับ
จากจากปัจจัยเรื่องของเศรษฐกิจที่พีคไปแล้วนะครับเรื่องของปัจจัยจากเรื่องของนโยบายการเงินการคลังที่อาจจะเริ่มค่อยๆตึงตัวขึ้นแต่บ้านเราเนี่ยมันเพิ่งเริ่มฟื้นเราแย่มากแต่เราเพิ่งเริ่มฟื้น นักลงทุนเนี่ยเขามองในเรื่องของ growth ในช่วงสั้นเขาก็จะมองว่าเฮ้ยจากที่ต่ำๆแล้วมันเริ่มฟื้นเนี่ยเริ่มเป็นทรายที่ดีก็เลยก็เลยเข้ามาแต่ว่าจะเข้ามาในในฝั่งของหุ้นเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากนะครับผมเพราะว่า potential growth เราเยอะๆก็อาจจะไม่ได้สูงมากแต่ว่าอย่างน้อยก็เข้ามาบอนเนี่ยนะครับผมก็ดูยิวของเราก็เทียบกับของอเมริกาถ้าถ้าหักด้วยเงินเฟ้อเงินเฟ้อเขา ห้า หกเปอร์เซ็นต์ กว่าใช่ไหมเงินเฟ้อเรา สองเปอร์เซ็นต์ นะพอหักหักไอ้ตัวเป็น
ครับ
real yield เนี่ยของเราก็ยังถือว่าค่อนข้างสูงกว่าเงินก็ไหลเข้ามาได้ครับผมก็เป็นภาพประมาณนี้ครับ
อ๋อ ครับแล้วแล้วถ้าเกิดมองเทรนด์น่ะดรมันจะตอนนี้อยู่ประมาณสัก สามสิบสองจุดแปดศูนย์ นะ index
ครับ
ดอลลาร์ index สูงเข้าไปไม่สนใจฉันก็ไม่ฉันก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบสาม
เก้าเก้าสิบสี่เก้าห้าใช่
เอ่อมองภาพเป็นยังไงมันจะมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นไปอีกหรือเปล่าครับในระดับไหนอย่างไรดร
ครับ ก็ผมมองว่าปีหน้าเนี่ยจะเฉลี่ยจะอยู่แถวแถวสามสิบสองนะครับผมก็แถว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 เนี้ยนะครับผมเพราะว่า
ครับ
ปีนี้เนี่ยก็อาจจะ อาจจะในช่วงแรกเนี่ยจะเห็นภาพใช่ไหมฮะจากยี่สิบเก้าบาทกว่าเนี่ยจะมาฮะตอนต้นปีเนี่ยสามสิบบาทเนี่ยว่าง่ายๆนะก็วิ่งลงมาสามเกือบสามสิบสี่แล้วก็วิ่งขึ้นสามสิบสองละ สามสิบสองจุดแปด สามสิบสองจุดเจ็ด อย่างที่คุณแสบว่านะครับผมซึ่งก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะวิ่งขึ้นบ้างนะครับคืออยู่ในเลเวลที่สามสิบสองเนี่ยคือมันก็มีปัจจัยบวกจากที่เราคุยกันว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของภาพของการส่งออกที่ยังดีอยู่อะไรต่างๆการนำเข้าเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้เยอะนักแต่การนำเข้าอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงคือพูดง่ายๆคือปัจจัยในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเป็นตัวบวกต่อเรื่องของค่าเงินบาทบ้างเล็กๆนะครับผมแต่ว่าปัจจัยในภาพใหญ่เนี่ยแน่นอนก็คือในเรื่องของ ครึ่งโดยเฉพาะครึ่งปีหลังของปีหน้าเนี่ยใช่ไหมผมผมเชื่อว่าฟันฟลอมันอาจจะไหลกลับไปสู่ ตลาดเกิดใหม่ครั้งเพราะว่า เหมือนครึ่งปีแรกเนี่ยตลาดเกิดใหม่โดยเฉพาะอย่างไทยเนี่ยเราก็จะดูเหมือนดูดีพอครึ่งปีหลังเนี่ยพอเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นและนโยบายที่ค่อนข้างรีแลกซ์อะไรต่างๆมันอาจจะเริ่มค่อยๆเข้มงวดขึ้นนะครับผมเราไม่เคยคิดเลยว่าแบงก์ชาติจะมีการ relax แอล ที วี นะครับผมก็มีการ relax ใช่ไหมฮะนโยบายภาครัฐก็ไอตัวเม็ดเงินไอตัวห้าแสนล้านก็ยังเหลืออยู่ สองแสน กว่าล้านนะครับผมก็คงต้องดูว่าเขาจะมาเอามาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจในในเนี่ยสองเดือนหลังของปีนี้หรือว่าอาจจะเป็นต้นปีหน้าในในช่วงแรกเพื่อผลักดันให้เศรษฐกิจมันมันฟื้นขึ้นนะครับผมก็คงต้องดูในในในทำนองนี้นะครับผมในขณะที่เอ่ออันนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกในเชิงของของภาพของเศรษฐกิจครับผมครับ
ครับผมทีนี้มาเรื่องราวของเงินเฟ้อนะฮะจริงๆให้ดูตัวของเอ่อ
ครับ
ซี พี ไอ ดูตรงนี้ละกัน หกจุดสอง ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับในฝั่ง
ใช่ ฮะ
สหรัฐอเมริกามันอันตรายไหมฮะหรือว่าเอ่อมันมันจะต้องบีบเค้นให้คุณเจ พาเวลเขาต้องแบบว่าเร่งขึ้นดอกเบี้ยไหมฮะหรือยังไงครับ
ครับคือคือผมเอาเอาที่เงินเฟ้อตัวเดือนนี้ก่อนนะครับที่ หกจุดสอง ที่คุณแสบว่าเนี่ยผมก็ไปดูไส้ในนะครับผมจริงๆเรื่องเงินเฟ้อเราคุยกันหลายครั้งแล้วผมมาเจอคุณแสบก็คุณจิมก็ก็คุยกันเรื่องเงินเฟ้อกันบ่อยๆนะฮะในช่วงหลังๆแต่ว่าเราก็เห็นมากขึ้นว่าเฮ้ยมัน broad base มากขึ้นนะถ้าเห็นตัว อย่างที่ในในตัว heat map หรือว่าตัวตารางสีสีเนี่ยจะเห็นว่าแดงเถือกในช่วงเดือนสิบนะครับผมในขวาสุดเนี่ยนะครับผมก็ก็ได้
เออ
ตัวตัวที่เราจับตาก็คือในเรื่องของฝั่งของ housing นะเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันเป็นปัจจัยชั่วคราวอย่างที่เราคงทราบกันดีว่าแบบเอ่อเรื่องของราคาพลังงานที่มันเริ่มสูงขึ้นเดือนที่แล้วราคาวิกฤตพลังงานมาใช่ไหมครับผมตัวเรื่องของน้ำมันเรื่องของก๊าซธรรมชาติเรื่องของถ่านหินที่สูงแล้วก็ขาดแคลนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวเรื่องของ transport เนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่แล้วการขนส่งอะไรต่างๆมันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วไอ้ตัวเส้นสีเหลืองซ้ายมือข้างล่างเนี่ยนะครับผมแต่ว่าตัวที่เราจับตาต่อเนื่องคือ housing นะเพราะว่า housing เนี่ยมันมันมันขึ้นแล้วไม่ค่อยลงราคาบ้านนะครับผมแล้วก็มันก็จะอยู่ในฝังใจอยู่ในตัวเรื่องของประชาชนแล้วมันก็เป็นองค์ประกอบใหญ่สัดส่วนมันค่อนข้างใหญ่ในตัวตะกร้าเงินเฟ้อด้วยนะครับมันก็วิ่งต่อเนื่องตามราคาบ้านที่เพิ่มขึ้นนะ housing อันนี้คือค่าเช่านะเพราะว่าราคาบ้านราคาบ้านเนี่ยไม่ได้อยู่ในตะกร้าเงินเฟ้อแต่ว่าค่าเช่าเนี่ยอยู่แต่ว่าค่าเช่ามันก็ลิงก์ไปกับค่าราคาบ้านตัวใหญ่ด้วยเช่นกันนะเขาเรียกว่า rent equivalent cost นะฮะว่าถ้าเผื่อ ราคาบ้านสูงก็ตีมาเป็นค่าเช่ามันก็ต้องสูงตามนะครับผมก็ มันวิ่งต่อเนื่องตอนนี้มันประมาณสี่ ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เป็นอะไรที่กังวลตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของฝั่งของค่าแรงค่าแรงเนี่ยอาจจะเหมือนจะชะลอลงบ้างนะครับผมแต่ว่าโดยภาพรวมก็วิ่งอยู่ประมาณ สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ service หรือฝั่งของผู้ผลิต goods producing อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมก็ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆในช่วงเดือนสิบนะครับผมมันก็มันก็วิ่งขึ้นตลอดนะครับผมก็เราก็ทราบกันดีนะครับผมแต่ว่าอย่างนี้ครับผมผมเรียนอย่างนี้ว่า
อืม
ผมเชื่อว่าในระยะต่อไปนะครับผมเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะในอเมริกานะครับอาจจะยาวไปจนถึงสิ้นสิ้นปีนี้จนถึงเดือนสามปีหน้าและหลังจากนั้นจะเริ่มชะลอลงนะครับผมถ้าดูในสไลด์ต่อไปผมมี สองสาม ปัจจัยนะฮะ ปัจจัยแรกนะครับผม ก็คือปัจจัยอาจจะไม่เกี่ยวกับสไลด์มากก็คือปัจจัยในเรื่องของการจ้างงาน เราเห็นการจ้างงานเริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมตัว non farm หรือว่าการจ้างงานนอกภาคเกษตรอเมริกาเนี่ยออกมา ห้าแสน กว่าตำแหน่งนะฮะที่ผ่านมาก็เพราะว่า คนเขาเหมือนกับไอ้ตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมันลดลงแล้วพอลดลงแล้วคนที่ ว่างงานเฉยๆเนี่ยก็ต้องกลับไปทำงานมากขึ้นนะครับผมรวมไปถึงเรื่องของโควิดที่บรรเทาลงเรื่องของฝั่ง service ที่เริ่มกลับมาจากการเปิดเมืองอะไรต่างๆเนี่ยคนที่ที่เคยต้องอยู่บ้านหรือว่าพ่อแม่ที่มีลูกเล็กแล้วต้องคอยคุมลูกเรียน เรียนออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยพอลูกโรงเรียนเปิดเนี่ยพ่อแม่ก็กลับไปสู่ตลาดแรงงานได้พอคนไปสู่ตลาดแรงงานได้บ้างเนี่ยปัญหาขาดแคลนแรงงานก็น้อยลงพอปัญหาขาดแคลนแรงงานน้อยลงก็การที่ต้องขึ้นค่าแรงสูงๆเพื่อดึงคนก็น้อยลงอันนี้เป็นปัจจัยแรกนะครับผมปัจจัยสองคือเรื่องของราคาน้ำมันอย่างที่ในกราฟเนี่ยนะครับผมผมเชื่อว่าคือมันอาจจะดูยุ่งยุ่งเหยิงนิดนึงนะครับผมแต่ว่า so far ตอนนี้น้ำมันน้ำมันเนี่ย demand มันค่อนข้างสูงมากนะครับผมมัน demand มันประมาณ ทั่วโลกนะครับประมาณเก้าสิบแปด เอ่อ เก้าสิบแปดล้านบาร์เรลต่อวันแต่ว่า supply อยู่ที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก ล้านนะครับผมใน คิว สาม นะครับผมตัวเลข Official เนี่ยใน คิว สี่ เนี่ยนะฮะ โอเปก เขาเพิ่งประกาศออกมาว่าเขาเชื่อว่า demand เนี่ยมันอาจจะขึ้นไม่ได้เยอะนะเก้าสิบแปดเป็นเก้าสิบเก้านะครับผมในขณะที่ supply เนี่ยเอ่อ โอเปก ก็ผลิตเพิ่มขึ้นเดือนละ สี่แสน สี่แสน ใช่ไหมฮะแล้วก็ที่อื่นๆก็เริ่มผลิตมากด้วยผมเชื่อว่า supply จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นในขณะที่ demand เนี่ยน่าจะเริ่มค่อยๆทรงตัวแล้วมันจะไป match กันในใน คิว หนึ่ง ปีหน้า ใช่ครับในตารางนั้นนะครับผมอันนี้อันนี้คือที่มุมมองที่ผมมองทำไมถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
อืม
demand เนี่ยช่วงนี้ที่ strong หน่อยนึงเพราะว่าอากาศมันหนาวเย็นแต่พอพอ คิว หนึ่ง เนี่ยมันเริ่มอากาศมันเริ่มหมดฤดูหนาวเขาแล้วแล้วเริ่มอุ่นขึ้นแล้วมันก็จะช่วยในระดับหนึ่งในขณะที่ supply เนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มต่อเนื่องนะถึงแม้จะทะเลาะกันโอเปกกับไบเดนในช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมฮะเรื่องเรื่องว่าจะเร่งให้เขาผลิตอะไรต่างๆนะครับผมแต่ว่าในที่สุดเขาก็จะเริ่มเริ่มผลิตแหละค่อยๆผลิตและ so far ผมผมไป track ดู โอเปก เขาก็ในช่วงหลังๆเขาก็ผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่แสน บาร์เรลต่อวันในช่วง เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมานะครับผมฉะนั้นมันไปต่อได้ฉะนั้นมันจะไป balance กันใน คิว หนึ่ง คิว สอง ฉะนั้นเงินเฟ้อเนี่ยด้วยปัจจัยทั้งเรื่องของตลาดแรงงานปัจจัยในเรื่องของน้ำมันรวมถึงเรื่องของ การไอ้พวกวัตถุดิบอะไรต่างๆเริ่มเห็นพวกราคาสินแร่โลหะอะไรต่างๆเริ่มเข้ามาแมทช์กันมากขึ้นขึ้นเริ่มเริ่มเริ่มลดลงมากขึ้นเนี่ยสองสามอย่างเนี้ยมันจะทำให้เงินเฟ้อไม่น่าจะแรงขึ้นแต่ผมกังวลอย่างเดียวผมกังวลก็คือว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ค่าเช่ากับค่าจ้างที่เรียนคุณแสบคุณจิมไปเมื่อกี้เนี้ยนะฮะโอ้โหมัน
ครับ
มันขึ้นต่อเนื่องแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ในใจคน เงินเฟ้อมันส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของปัจจัยในจิตวิทยาถ้ามันขึ้นต่อเนื่องขึ้นต่อเนื่องในคนแล้วแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วก็ต้องไปเรียกร้องค่าจ้างมากขึ้นจากนายจ้างใช่ไหมฮะรวมไปถึงการขึ้นขึ้นราคาสินค้าของผู้ผลิตอะไรต่างๆมันก็อาจจะขึ้นต่อเนื่องมันอาจจะทำให้เงินเฟ้อมันมัน skyrocket หรือมันขึ้นไปอีกได้แต่แต่ฉะนั้นไอเนี้ยเนี่ยสิ่งที่จะคุมไอปัจจัยเรื่องของ inflation expectation ได้มันคือเรื่องของเฟดจะต้องออกมาคุมเข้มมากขึ้นนะครับผมผมมองว่าตอนนี้เฟดค่อนข้างยังค่อนข้างอ่อนไปหน่อยนึงในในแง่ของการส่งสัญญาณว่าว่าเงินเฟ้ออะไรอะว่าว่าจะคุมเงินเฟ้อนะครับผมก็แต่ว่าเขาคงต้องทำตามไทม์ไลน์เนี่ยแหละนะครับผมในการที่จะลดทอน
อืม
คิว อี แหละแต่ว่า ในช่วงต่อไปอาจจะเห็นโพเวลอันนี้มุมมองผมนะฮะ
ครับ
ว่าโพเวลก็อาจจะต้องออกมาพูดว่าแบบเออเราจับตามากขึ้นเราเราคอยดูว่าถ้าเผื่อมีสิทธิ์ที่จะเงินดอกเบี้ยอาจจะขึ้นเร็วได้อาจจะมีการหินหินอย่างเงี้ยคือตลาดมันอาจจะต้อง soft ลงบ้างเพื่อที่จะ ลดเรื่องของการเก็งกำไรในเรื่องของโภคภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับผมฉะนั้นอันนี้คือภาพของเงินเฟ้อสรุปก็คือว่าเชื่อว่ามันยังไปได้ต่อแต่ว่าไม่น่าจะ skyrocket ขึ้นไปมากนะฮะจนเกิด stagflation แรงๆนะครับผมแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ปิดโอกาสซะทีเดียวแล้วก็เชื่อว่าถ้าจะให้ผ่านโอกาสนั้นได้เฟดจะต้องแรงขึ้นกว่าในปัจจุบันครับผมครับ
ครับผมเนี่ยผมคือจริงๆแล้วคุณเจอโรมพาวเวลก็มาจากสายนกพิราบถูกไหมฮะ
ใช่
แต่ทีนี้กลายเป็นนกพิราบป่วยเลยนะคือแกญาติดีกับตลาดมากเลยอ่ะคือแกแก
ใช่ครับผม
แกกลัวตลาด crash แกกลัว เศรษฐกิจพังหรืออะไรไงผมจะไม่แน่ใจ
ใช่มันอาจจะอย่างหนึ่งใช่มันอาจจะอย่างหนึ่งก็คือว่ามันช่วงนี้มันคือช่วงก่อนอะไรอ่ะก่อนการเปลี่ยน
นะฮะโอ้โห
ตัว
อ๋อเปลี่ยนประธานาธิบดีเอ้ยไปเปลี่ยนประธานเฟดอ๋อช่วงนี้ครับครับ
ประธานเฟดใช่ ใช่ฉะนั้นเขาก็ต้องทำให้มันแบบตลาดมันคามที่สุดจนพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยค่อยค่อยไปเน้นมากขึ้นนะถ้าเผื่อเกิดตลาดมาพังในช่วงก่อนเนี่ยแน่นอนโอกาสต่อในคงลำบากนะครับผมเขาฉะนั้นเขาก็ค่อนข้างค่อนข้างน่าน่าจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือคือมุมมองส่วนตัวนะครับผมจริงๆก็จะว่ามันแต่ว่ามันก็มีมีหินระดับหนึ่งนะถ้าจำกันได้คราวที่แล้วที่เราคุยกันนะฮะผมกับคุณแสบคุณจิมเนี่ยใช่ไหมคุณแสบก็ถามผมเรื่องว่าเฮ้ยไอประธานเฟดสาขาสองสาขาทำไมอยู่ๆไออะไรนะมีการขายหุ้นจำได้ไหมฮะ
อืม อ่าขายหุ้นครับครับ
เออเออขายหุ้นแล้วอันนี้จะเป็นตัวอะไรตัวลีดว่าต่อไปเศรษฐกิจตลาดจะแย่เปล่าอะไรเงี้ยแล้วผมก็คุยกันผมก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้องนะว่าประธานเฟดซึ่งสามารถกำหนดดอกเบี้ยได้เนี่ยแล้วไปเล่นหุ้นซะเองอะไรเงี้ยใช่ไหมพอหลังหลังจากนั้นหลังจากเราคุยกันก็มีประเด็นในเรื่องนี้ออกมาประธานทั้งสองท่านก็ก็ส่งสัญญาณจะลาออกไปอะไรต่างๆนะฉะนั้นเรื่องของ personal เนี่ยมันมัน อยู่ในการดำเนินนโยบายค่อนข้างแน่นอนฉะนั้นผมเชื่อว่าการที่เขา dove ในช่วงนี้เนี่ยเป็นไปได้ว่าก็เขาอยากอยู่ต่อเขาก็แบบไม่อยากให้ตลาดมัน crash ในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็เขาก็เชื่อในระดับหนึ่งว่าเงินเฟ้อมันก็มันก็เป็นปัจจัยชั่วคราวในระดับหนึ่งนะครับผมขึ้นขึ้นอยู่กับว่าคนจะมองว่าชั่วคราวคือสามเดือนชั่วหรือชั่วคราวคือสามปี <laughs> หรือปีหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ก็ก็
โอ้ยถ้าเฟ้อชั่วคราวสามปีนี่ไม่ได้ได้แล้วโหทุกอย่างขึ้นหมดแล้ว
อาจจะปีหนึ่งอาจจะปีหนึ่ง <laughs> ครับผมก็ก็ก็เป็นอย่างนั้นครับฉะนั้นก็ก็เป็นไปได้ครับผมครับ
กราบผมอ้าวนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มองภาพว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอันนี้มีจุดที่น่าสนใจนะก็คือว่าราคาน้ำมันท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะอ่อนตัวลงเพราะว่าตัวของอ่า supply เนี่ยก็จะเริ่มมีการผลิต มากขึ้นนะครับ
ใช
แต่ว่าพอ่ พอพอสู่ช่วงอ่าปีหน้าก็ดูเหมือนว่า supply ยังจะน้อยกว่า
ใช่
demand นะ นะฮะก็จะมากกว่า demand เมื่อครึ่งปีหลัง
เออเออจะไปใช่ใช่จะไปมากกว่า
อืมอืมอืม
demand ครึ่งปีหลังก็คือพูดง่ายๆคือมันจะไป balance กันตอน คิว หนึ่ง คิว สอง ครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะ balance กันอาจจะมี demand ยังโต strong ได้อยู่ขึ้นอยู่กับพวกเราผมเชื่อว่าของอเมริกาของยุโรปเนี่ยมันจะเริ่มแผ่วแล้วนะฮะก็ก็เอ่อ growth เขาไปได้นะครับผมแต่มันเริ่มชะลอลงในขณะที่พวกเราเนี่ยเริ่มฟื้นนะฮะประเทศไทยเริ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มฟื้นมากขึ้นต้องดูว่า demand มัน strong หรือเปล่าถ้าเผื่อเรารถติดรถติดกันทุกวันอย่างนี้ก็แสดงว่า demand ในในน้ำมันค่อนข้าง strong ใช่ไหมฮะมันมันก็มันก็จะยังทำให้การไม่
ครับ
match กันค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเผื่อ demand ขึ้นไม่ strong นะครับผมแล้วก็ supply ขึ้นมาทดแทนในระดับหนึ่งรวมไปถึงเรื่องของการที่ใช้ไอ้ตัว อะไรอะพลังงานทดแทนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยได้บ้างครับผมครับในระยะต่อไป
เออเราค่อนข้างมอง bear น้ำมันนะคือตอนนี้ คิว สี่ เรายังมองเจ็ดสิบห้าอยู่เลยนะนะฮะแล้วก็
ครับครับเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับผมก็ก็ก็คือเป็นไปได้ว่ามันมันจะลงในครึ่งปีหลังใช่มันมันจะลงไม่ใช่ครึ่งปีหลังครึ่งในในในเดือนสุดท้ายอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ว่าก็ต้องยอมยอมรับว่าเฮ้ยมันมันก็มันก็ผันผวนมันก็แล้วแต่มุมมองนะแต่ว่าโอเปกเขาพูดเองนี่ใช่ไหมข่าววันนี้ผมเห็นเร็วๆก็คือเขาเขาพูดว่า
น่าจะถอยลงไปได้
demand จะขึ้นไม่เยอะใน คิว สี่
ครับครับ
นะครับผมก็เขาก็เขาก็เชื่ออย่างนั้นก็ก็อาจจะเป็นเป็นไปได้ในขณะที่ก็เพิ่ม supply ต่อเนื่องมันก็อาจจะช่วยในระดับหนึ่งครับผมครับ
โอเคไปดูต่อฮะทิศทางเศรษฐกิจล่ะแล้วสรุปแล้วเนี่ยมันยังไงท้ายที่สุดแล้วเงินจะมีโอกาสแบบเอ่อไหลเข้าหุ้นไหมนะฮะจากที่เข้าในสู่ของเอ่อบอนด์ไปไปแล้วกลับ
ครับในเรื่องของภาพของเศรษฐกิจนะครับผมก็อย่างเมื่อเมื่อเช้าเลยอ่ะมันก็มีตัวเลขตัวดัชนี leading indicator ของ โอ อี ซี ดี เขาก็บอกภาพว่าตัวภาพของเศรษฐกิจอเมริการวมไปถึงเศรษฐกิจพัฒนาแล้วเนี่ยเริ่มพีคแล้วและเริ่มลดลงนะฮะไอ้ตัวขวาไอ้กราฟขวามือบนในอันเนี้ยนะฮะผมก็ลองไปดูบ้างในในตัวเลขของตัวฝั่งของ ไอ เอ็ม เอฟ รวมถึงภาพจริงๆที่มันเกิดขึ้นนะลองทำเป็นตัว heat map มาให้ดูง่ายๆนะครับผมก็คือ สองพันยี่สิบ รวมไปถึง คิว หนึ่ง เนี่ยยังมันยังแย่อยู่ในทุกประเทศยกเว้นจีนใช่ไหมพอ คิว สอง เนี่ยมันมัน peak กันทั้งหมดนะครับผมมันขึ้นค่อนข้างสูงกันทั้งหมดนะฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแน่นอนประเด็นเรื่องฐานอะไรด้วย คิว สาม ในหลายที่เนี่ยเริ่มเห็นการ soft ลงแล้วฉะนั้นผมมองว่าเฮ้ยมัน peak แล้วมันเริ่ม decline มันก็ใช่นะถ้าดู year on year growth ง่ายๆนะครับหรือแม้แต่จะมันเอ่อ คิว โอ คิว เอ่อ ราย quarter อะไรก็แล้วแต่เนี่ย Q คิว สอง ต่อ คิว สาม เนี่ยมันจะเริ่มเอ่อโทษครับ คิว สาม ต่อ คิว สี่ เนี่ยมันจะเริ่ม decline ลง นะครับผมแต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเห็นว่ามันอาจจะแตกต่างโดยเฉพาะกับ โอ อี ซี ดี ที่เขามองก็คือโอเคที่มองเหมือนกันคือปีหน้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ growth มันจะ normal normalize มากขึ้นนะฮะจากที่เคยสูงสูง ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ใช่ไหมปีหน้าก็จะเหลือ สี่หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของตัว จี ดี พี โลกใช่ไหมของอเมริกานี่ง่ายๆเลยถ้าจำง่ายๆก็คือหก สี่ สองนะฮะเอ่อ ไอ เอ็ม เอฟ ก็อาจจะให้เยอะไปหน่อย
<chuckles> อ๋อ ครับ
ครับผมครับผมก็ ปีนี้โตหกนะฮะในแง่ของตัวอเมริกานะครับผมปีหน้าอาจจะประมาณสี่แล้วก็ปีถัดไปอาจจะประมาณสองนะครับผมก็อาจจะเป็นการทิศทางของการ slow ลงนะครับผมแล้วแน่นอนมันไอการแต่ว่าอเมริกาเศรษฐกิจเขายังค่อนข้างดีกว่าที่อื่นจากการที่เขามีตัวเรื่องของภาค service ที่เขาแข็งแกร่งแล้วก็กำลังเปิดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะเห็น non-farm เห็นอะไรต่างๆเนี่ยมันโชว์นะครับผมแต่ว่าภาคเรื่องของการผลิตโดยภาพรวมเนี่ยจะเหมือนกับตัวเรื่องของตัว พี เอ็ม ไอ เลยก็ว่าได้ดูดู พี เอ็ม ไอ ในกราฟกลางล่างก็ได้นะครับผมจะเห็นว่าเนี่ยประเทศจะจะ <coughs> ขอโทษครับ ประเทศเจริญแล้วพัฒนาแล้วเนี่ยเขาอยู่ระดับสูงแต่ว่าเริ่มลดลงทั้งทั้งอเมริกาทั้งยุโรปนะในขณะที่ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นนะครับผมตัวตัวฝั่งข้างล่างเลยรวมรวมไปถึงในเอเชียเนี่ยภาพที่ผมมองก็เลยเป็นอย่างนั้นนะครับผมตัวเอ่อเราเพิ่งเปิดเศรษฐกิจอย่างที่เรียนคุณแสบไปเมื่อกี้นี้ใช่ไหมว่าเราเพิ่งเปิดเศรษฐกิจ demand อาจจะเริ่มมา คิว สาม เนี่ยเศรษฐกิจอาจจะติดลบนะครับผมแล้วก็ คิว สี่ อาจจะเริ่มเป็นบวกบ้าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่ทำให้ ครึ่งปีหลังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยๆค่อยๆฟื้นตัวขึ้นต่อไปนะครับผมอันนี้คือภาพของของเอเชียฉะนั้น
อืม
เมื่อมันเป็นภาพอย่างนั้นเนี่ยครึ่งปีแรกของเอเชียที่ growth ค่อยๆ rebound เรื่องของการ นโยบายการเศรษฐกิจที่ค่อนข้างผ่อนคลายอะไรต่างๆนะครับผมก็มันก็จะช่วยให้ อี เอ็ม เอเชียในครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะค่อนข้างดูดีในระดับหนึ่งนะครับผมเงิน flow อาจจะยังไหลเข้ามาอยู่บ้างแบบแบบภาพแบบในช่วงนี้แหละแต่แน่นอนมันจะผันผวนขึ้นเพราะว่าพอเฟดเริ่มทำการ
อืม
คิว อี tapering ตัวยุโรปเริ่มทำการลดทอนในตัว เป้า คิว อี ของเขาลงที่เขาไม่เรียก taper แต่ว่ามันก็ลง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 ในตัว พี อี พี พี อะไรของเขาเนี่ยนะครับผมมันก็จะทำให้ liquidity เริ่มลดลงบ้างนะครับความผันผวนจะมีมากขึ้นกว่าแต่ก่อนอย่างแน่นอนแต่ว่าแน่นอนว่าทรายของบ้านเราที่มันเหมือนดูดีขึ้นมันก็จะทำให้เข้ามามากขึ้นนะครับผมแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยเงิน flow อาจจะไหล flow กลับไปอเมริกาได้เออไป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 ซีกโลกตะวันตกได้นะครับผมเพราะว่า นโยบายอาจจะคือเศรษฐกิจเริ่มฟื้นเต็มที่แล้วในใน อี เอ็ม Asia เนี่ยนะครับผมรวมถึงนโยบายอาจจะไม่ support เท่าเดิมนะครับผมการขาดดุลอะไรต่างๆเนี่ยรัฐบาลอาจจะเริ่มกังวลมากขึ้นนโยบายการเงินอาจจะต้องเริ่มกลับมาแล้ว แอล ที วี อาจจะเริ่มกลับไปเริ่มคุยกันว่าจะกลับมาเหมือนเดิมอะไรต่างๆก็คือก็คือมีการหัก แอล ที วี มากขึ้นอะไรต่างๆในฝั่งของแบงก์ชาตินะครับผมมันก็มันก็เลยเป็นภาพเช่นนี้ว่าครึ่งปีหลังเงิน flow ก็อาจจะไม่ได้ flow เข้ามาในในบ้านเรารวมถึงเอเชียนะครับในขณะที่ความเสี่ยงในปีหน้ามีประมาณ สี่ห้า ตัวนะฮะตัวแรกคือจีนผมค่อนข้างกังวลจีนนะครับผมเพราะว่าเขามีวิกฤตทั้งวิกฤตพลังงานวิกฤตอสังหาแล้วก็ในการที่เขาใช้โควิด zero อยู่นะครับผมมันก็กระทบต่อเขานะฮะเรื่องของความผันผวนทางการเงินอย่างที่เรียนไปนะครับผมไอ้ตัวอเมริกามีการ tight ขึ้นยุโรปมีการ tight ขึ้นนะเรื่องของ global stagflation นะฮะก็ก็ยังจับตาอยู่นะครับเงินเฟ้อสูงเศรษฐกิจชะลอลงนะครับผมเรื่องของ extreme weather เนี่ยผมว่าต่อไปเราต้องอยู่กับมันมากขึ้นคืออากาศผันผวนปั่นป่วนอะไรต่างๆนะเพราะว่าจะ คอป ยี่สิบหก คอป ยี่สิบเอ็ด คอป อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังช่วยช่วยดึงเรื่องของ carbon emission ลดลงอย่างฮวบฮาบซึ่งโลกกำลังต้องการไม่ได้ฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นถ้าจำได้ต้นปีที่แล้วมีอยู่ดีๆหิมะตกในเท็กซัสใช่ไหมฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็พายุผันผวนหลายที่ต่างๆผมว่ามันจะมีมากขึ้นเราก็ต้องจับตาในเรื่องนี้และสุดท้ายคือ geopolitics หรือว่าความเสี่ยงในแง่ของตัวการรบพุ่งกันสงครามเย็นระหว่างจีนกับอเมริกาอะไรต่างๆก็อาจจะมีมากขึ้นครับผมครับ
กราบผมเอานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ฟังแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ย enjoy ได้ใช่ไหม คือหลังจากประกาศผลประกอบการไตรมาสสามออกมานะฮะแล้วก็เดี๋ยวสภาพัฒน์น่าจะประกาศ จี ดี พี ไตรมาสสามออกมาไม่ไม่น่าที่จะสู้ดีสักเท่าไหร่เอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าเอ่อมีการประเมินกันไว้ไหมฮะว่าสภาพัฒน์จะประกาศออกมาตัวเลขเท่าไหร่
ก็เอ่อผมหลายฝ่ายมองว่าประมาณติดลบประมาณลบสองลบสามนะครับผมก็ในใน
ครับ
คิว สาม ครับผมผมอาจจะจะติดลบประมาณลบหนึ่งลบสองผมอาจจะมองไม่ได้ไม่ได้แย่นักแต่ว่า คิว สี่ ผมก็ไม่ได้มองดีเท่าคนอื่นเขาคนอื่นเขาอาจจะมองว่าอาจจะบวกสองบวกสามเลยนะครับผมคือครึ่งปีหลังเนี่ยกลมๆคือประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าติดลบนิดหน่อยนะแบงก์ชาติก็อาจจะเป็นแปรนิดหน่อยเพราะเขา จี ดี พี ภาพรวมเขา ศูนย์จุดเจ็ด ใช่ไหม จี ดี พี ของผมมัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับของสสคฉะนั้น คิว สาม อาจจะชะลอลงเยอะ คิว สี่ อาจจะอาจจะบูสต์ขึ้นได้บ้างแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ได้ห่างกันมากนะลบหนึ่งลบสองลบสามอะไรแถวๆนั้นครับผม
อย่างนี้ก็เป็นจังหวะอย่างนี้ก็เป็นจังหวะในการเก็บหุ้นหรือเปล่าครับหรือหรือหรือยังไงมีโอกาสไหมฮะ แต่มันก็สูงอะนะผมผมก็ไม่แน่ใจเอาดรช่วยประเมินหน่อย
ครับ ครับก็ มันก็ดีขึ้นบ้างถ้าถ้า to be fair นะครับผมตรงๆเนี่ยก็ คุยกับคุณแสบคุณจิมมาตลอดก็คงทราบว่ามุมมองผมค่อนข้างเป็นเป็นหมีนะ
ลบหน่อยลบหน่อยอ่ะ
ไม่ค่อย ลบหน่อยใช่แต่ว่าผมก็ผมก็มาด้วยด้วยใจที่เป็นกลางเนี่ยก็เชื่อว่าเฮ้ยมันก็เหมือนก็ฟื้นขึ้นในระดับหนึ่งนะและโซฟาถ้า looking forward ในปีหน้า สิ่งที่เป็นปัจจัยบวกก็คือเรื่องของ เพดานหนี้สาธารณะที่มีการปรับเพิ่มขึ้นจากหกสิบเป็นเจ็ดสิบนะครับผมเขาก็มีรูมที่จะกระตุ้นเพิ่มขึ้นเพราะว่าตอนนี้ไอ้ตัว ห้าแสน ก็ยังเหลืออยู่ สองแสนห้าหมื่น สองแสนสี่หมื่น สองแสนห้าหมื่น อะไรแถวนั้นที่สามารถที่จะอนุมัติได้นะครับผม ในฝั่งของ รูมไอตัวเพิ่มจากหกสิบเป็นเจ็ดสิบตีเป็นเงินเนี่ยก็เป็นหนึ่งล้านล้านกว่าๆนะครับผมที่จะพอกระตุ้นได้ถ้าเศรษฐกิจมันแย่จริงๆนะครับผม ในฝั่งของนโยบายการเงินในช่วงแรกมันก็ยังผ่อนคลายต่อเนื่องนะครับคงคงคงเป็นอย่างนั้นแล้วก็ภาพเศรษฐกิจโมเมนตัมการใช้จ่ายจับจ่ายเนี่ยถ้ามันเริ่มฟื้นตัวแล้วมันไปได้ต่อเนื่องมันก็ค่อนข้างโอเคนะครับผมยกเว้นอันนี้คือต้องต้องคอยจับตาว่าเรื่องการระบาดไม่ได้มาแรงในเรื่องของไม่ได้มีปัจจัยอะไรแรงๆกลับเข้ามาอีกนะฮะเรื่องของไอ้ราคาเงินเฟ้อที่สูงขึ้นจากไอ้ตัวเรื่องของวัตถุดิบโลกอะไรเนี่ยมันชั่วคราวภาวะเกษตรไม่ได้แย่มากนักอะไรต่างๆโซฟาตอนนี้ราคาสินค้าเกษตรหมายถึงตัวเรื่องของรายได้เกษตรกรเนี่ยติดลบนะครับเป็นเดือนแรกนะครับผมก็คงต้องจับตาในประเด็นนี้เรื่องข้าวเรื่องอะไรที่ราคาเขาตกมาค่อนข้างเยอะในขณะที่ผักราคาแพงอะไรเงี้ยคงต้องจับตาแต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ยไทยเหมือนจะเอ่อมันเป็นวัฏจักรที่มันค่อยๆเริ่มฟื้นตัวนะครับผมฉะนั้นเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็ยังน่าจะไปได้คือจะเรียก sweet spot หรือว่า too good to be true ก็ก็อาจจะพูดได้บ้างก้มแก้มก้มแก้มไปนะครับในในในกรณีของไทยแต่ว่าก็อย่าอย่าเพิ่ง all in อะไรไปลงไปมากนะครับผมก็ระมัดระวังในความเสี่ยงบ้างเพราะว่าความเสี่ยงใหญ่ของระดับโลกเนี่ย ดี เอ็ม เขากำลังเริ่มจะชะลอลงใช่ไหมอย่างที่เรียนไปนะการไทยขึ้นมากขึ้นเนี่ย นโยบายการเงินการคลังโดยเฉพาะการเงินเนี่ยนะครับผมที่ที่เริ่มไทยขึ้นภาษีที่อาจจะมีการเก็บมากขึ้นอะไรต่างๆของของทางอเมริกาเนี่ยมันก็จะช่วยมันก็จะกดดันในในในจุดนั้นก็ต้องระมัดระวังอีกบ้างแต่ว่าก็อาจจะเป็นรูมในการที่จะลงทุนได้ในช่วงนี้แต่ก็ต้องเลือกเป็นรายตัวตัวไปครับผมครับ
ครับผมอ้าวชัดเจนครับอ่ะคุณจิมถามอะไรเพิ่มไหมฮะ
ค่ะ
หมดเวลาแล้ว
อยากรู้รายตัวที่ด็อกเตอร์ได้ได้ได้พูดไว้เนี่ยแหละค่ะ ค่ะ
ครับก็ คิว สี่ ของทาง ไทยไทยหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ยังไม่ได้ออกนะครับผมขออุบไว้ก่อนแล้วกันว่าว่าเรามองภาพอะไรยังไงตอนนี้กำลังขมักเขม้นในการคุกกันอยู่ข้างในเลยว่าเอ้ยเรามองธีมอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆเนี่ย ช่วงกลางวันนี้ก็จะมีการประชุมกันว่าแบบเฮ้ยจะจะสรุปใน sector ไหนอะไรยังไงได้แต่ว่าเรียนภาพใหญ่ก่อนแล้วกันว่าว่ามันมันไปได้นะครับผมก็ที่ผ่านมาเอาเรียนตอนตอนไตรมาสอะไรอะไอ้ไอ้ไตรมาสที่สามต่อไตรมาสที่สี่ที่เรามองเนี่ยก็คือเราเรามองค่อนข้าง defensive ในระดับหนึ่งพวกเรื่องของตัวไฟฟ้าในเรื่องของตัวเรื่องของการใช้จ่ายในประเทศอะไรบ้างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมก็คงต้องตามดูนะครับต่อเนื่องกันเลยเพราะว่าเนี่ยจริงๆคุณคุณแสบคุณจิม เชิญมาในวันนี้ก็ยังแบบอืมแหมมาแหมมาเป็นก่อนคนอื่นเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นใช่ไหมครับเป็นเป็นยุคเป็นเป็นช่วงเริ่มต้นเลยก็น่าสนใจก็พูดภาพใหญ่แล้วกันว่าจริงๆก็เริ่มน่าจะลงได้เราก็อาจจะมีมุมมองบวกบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้บวกบ้างนะเพราะว่าเฮาส์เราก็ค่อนข้างระมัดระวังในระดับหนึ่งเหมือนกันครับผมต้องเรียน
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครั
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับไว้เจอกันคราวหน้าครับ
บ ครับ ครับ